สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตสอบถามนะคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์ในหัวข้อคุณธรรมที่คุณครูควรยึดถือนะคะมีอะไรบ้างก่อนอื่นขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวนิด
แม่แนะนำตัวได้เลย
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะอดีตนะคะอดีตเคยเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนสุขวรรณนะคะอยู่ซอยจรัญ22กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ความที่ได้เป็นครูอะเนาะ คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ เด็ก คือเรามันในเมื่อเราไปสอนเด็กเนี่ย สิ่งที่เรามีก็คือความรัก ความรักอันดับแรกมีความรักให้กับเด็กเด็กทุกคนต้องรักกันเสมอภาค แล้วเราก็จะดูได้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย เขามีปัญหา มี จุดบกพร่องอะไรตรงไหนที่เราจะเสริมให้เขาได้ สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นครูเนี่ยคือต้องเข้าใจเด็ก คือไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้เก่งเราก็จะไปอยู่กับสอนแต่เด็กคนนี้เด็กคนนี้ไม่เก่งไม่เอาเราไม่อยากยุ่งอันนั้นคือไม่ใช่ความเป็นครูนะความเป็นครูต้อง คือต้องทำยังไงก็ได้ให้เด็กทุกคนเนี่ย
เด็กทุกคน
มีความเสมอภาคมีการเรียน ความรู้ได้เท่าเท่ากัน อันนั้นก็คือความคิดของแม่ตอนที่แม่เป็นครูตอนที่เป็นคุณครูนะคะคิดตรงนั้นแล้วก็พยายามจะหาสิ่งดีๆเอาทำสิ่งดีๆให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็ก ให้เด็กได้เรียนรู้ได้เข้าใจมากขึ้นแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาความรู้ตรงเนี้ย เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ นะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องรักเด็กให้เหมือนลูก แล้วเราจะทำอะไรกับเด็กเนี่ยเราต้องคิด ผลกระทบจิตใจเขา ความเป็นอยู่ของเขาแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเรียนการสอนทำยังไงให้เขามีความรู้เพิ่มมากขึ้น อันนั้นอ่ะคือตอนที่เราเป็นครูอ่ะเราจะคิดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เราไม่แบ่งแยกเด็กอยู่แล้วบางทีเด็กก็มีทั้งเด็กที่มีปัญหา
เด็กทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ใช่บางทีมันก็มีปัญหาบ้างยากจนบ้างอันนี้เด็กของคนรวยบ้างเราก็จะทำให้เขาเนี่ย เสมอภาคกันจะสอนเขาว่าหนูไม่แบ่งชั้นนะลูกหนูจะเป็นลูกของคนรวยลูกเป็นคนจนแต่หนูก็ต้องมีความรู้เท่าๆกันมีความรู้ไม่เหมือนกัน ค่ะ
ค่ะขอจบการนำเสนอไว้แก่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ
โอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่มากนะคะขอบคุณค่ะ